ไม่ใช่คำว่า อุสิจังปมจริยังกตังกริยัง พรหมจรรย์ได้อยู่จบแล้ว งานที่ควรทำก็คืองานแก้กิเลส ได้ทำไปเรียบร้อยแล้ว งานอื่นที่จะทำให้ยิ่งกว่า งานเพื่อเพื่อแก้กิเลสนี้ไม่มี มันก็เป็นอย่างนั้น งานอะไรที่จะคิด ไม่มี เป็นอิสระ ความคิดก็คิดธรรมดาธรรมดา เป็นอิสระ เรียกว่าไม่มีงาน งานไม่มี พอกิเลสขาดลงไปเท่านั้นงานไม่มี คิดก็คิดธรรมดา ไม่มีอะไรบังคับให้คิด
เจ้าค่ะ
ทั้งหลายนี้มัน มีมีข้อบังคับให้คิดคือกิเลสพาให้คิด เมื่อกิเลสไม่มีแล้วไม่มีอะไรพาให้คิดก็คิดธรรมดาเป็นอิสระว่างั้น
เจ้าค่ะ
ความคิดนี้เป็นอิสระ คู่ได้ฟัง ชัดเจนอย่างคราวนี้
เจ้าค่ะเจ้าค่ะ
มาพบกัน
เจ้าค่ะ
บอกว่าหมด ใน ชาตินี้หมด
เจ้าค่ะ
เป็นชาติสุดท้าย รู้สึกมาเกิดมาตายไม่มีหมด จะเดินจงกรมนั่งสมาธิภาวนา ก็เพื่อ วิหารธรรมความอยู่สะดวกสบาย ระหว่างขันธ์กับจิตอยู่ด้วยกันเท่านั้น
เจ้าค่ะ
ที่จะเพื่อแก้กิเลสตัวไหนก็ไม่มี หมดนั่นเรียกว่าหมด เรียนธรรม <coughs> ก็จบตอนกิเลสหมด
เจ้าค่ะ
เรียนธรรมจบตรงนั้นนะ
เจ้าค่ะ
เรียน ที่จบธรรมก็ การต่อสู้กันก็ไม่มีหมด ถ้ากิเลสยังมีอยู่ ยังมีการต่อสู้นั่นแหละเรียกว่ามีงาน
เจ้าค่ะ
กิเลสตายแล้ว ไม่มีอะไรจะมาต่อสู้แล้ว เป็นความคิดอิสระธรรมดาธรรมดา